สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมได้นำรูปถ่ายของหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับมาให้เพื่อนๆได้ชมนะวันนี้จะบอกถึงวิธีจ่ายตังค์วิธีการดูนะครับว่ารูปถ่ายของหลวงปู่ทิมที่เขาเล่นกันแบบมาตรฐานสากลเนี่ยเป็นยังไงนะครับงดดราม่านะวันนี้ที่เพื่อนๆได้เห็นเนี่ยก็คือเป็นรูปถ่ายขนาดหนึ่งนิ้วนะครับของหลวงปู่ทิมนะครับเขาเรียกว่ารูปถ่ายขาวดำปีหนึ่งเจ็ดนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยรูปถ่ายของหลวงปู่ทิมรุ่นเนี้ยจะมีสองขนาดนะก็คือจะมีขนาดหนึ่งนิ้วกับ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับมีสองขนาดนี้เท่านั้นนะโอเคเดี๋ยวเพื่อนๆมาเริ่มดูกันเลยนะครับด้านหน้าเนี่ยครับด้านหน้าเนี่ยเป็นรูปหลวงปู่ทิมนะครับรูปถ่ายแท้ๆเนี่ยจะมีความคมชัดค่อนข้างสูงนะครับเดี๋ยวผมซูมให้เพื่อนๆดูนี่นะครับนี่เห็นไหมจะมีความคมชัดนะครับดูตรงมือนะครับนี่ดูคำว่าหลวงปู่ทิมนะครับเดี๋ยวผมคว่ำนะนี่นะครับนี่มาแข่งความคมชัดค่อนข้างสูงนะครับผมถัดมาเมื่อเราดูความคมชัดแล้วนะครับให้เพื่อนๆสังเกตตรงข้างหลังตรงนี้นะนี่จะชัดมากนะครับจะไม่ดำไปเลยนะนี่รูปแท้ๆที่เป็นมาตรฐานจะประมาณนี้นะฝั่งนี้ก็จะเห็นรอยสิ่งของนะครับถ้ารูปสวยๆเนี่ยจะเห็นชัดเลยนะครับโอเคเนี่ยครับดูความคมชัดแล้วนะครับเรามาดูที่กระดาษนะครับกระดาษรุ่นนี้เป็นกระดาษหนังไก่นะกระดาษหนังไก่ก็คือเอ่อกระดาษเขาจะหยาบนะครับนี่ไม่ใช่หยาบแบบละเอียดเลยนะจะหยาบค่อนข้างหยาบเลยเป็นหนังไก่เลยนะครับแล้วก็จะมีคราบประหลอดถ้าเพื่อนๆเห็นสีม่วงๆตรงนี้นะเป็นคราบประหลอดจากความเก่านะจะเป็นน้ำหมึกนะครับส่วนมากจะมีนะนะครับรูปแท้ๆนะครับเป็นหนังไก่นะครับเป็นคราบหมึกอันนี้นะครับอย่างเงี้ยถือว่าเป็นมาตรฐานสากลนะแล้ววิธีดูนะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะครับบางท่านก็อาจจะรู้แล้วนะแต่เวลาที่ดูผมก็จะดูตรงนี้นี่ครับรอยจุดขาวๆที่ขึ้นตามฝั่งนี้นะครับนี่เนี่ยครับดูง่ายๆดูจุดนี้ก็ได้นะครับตรงปลายเล็บนะครับนี่จะมีจุดสีขาวๆอยู่ผมว่าน่าจะเกิดจากการล้างฟิล์มทีแรกนะแล้วก็ฟิล์มไม่ใสอ่ะก็เลยเกิดจุดขาวๆอันนี้ขึ้นมาอันนี้ถือว่าเป็นจุดจ่ายตังค์นะเป็นจุดแยก แท้เก๊นะครับนิยมกับไม่นิยมได้ชัดเจนมาก นะครับ โอเคอันนี้ผมบอกไปแล้วนะเพื่อนๆลองเอ่อลองส่องดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆจับรูปมานะครับดูความคมชัดนะครับ ดูกระดาษนะครับดูประหลอดนะครับดูจุดที่ผมบอกนะ โอเคหนึ่งนิ้วนะครับ พลิกมาด้านหลังนะครับ ให้เพื่อนๆจดจำลายมือให้แม่นๆนะลายมือเนี้ยเป็นลายมือของอาจารย์เพียรวิทย์นะครับอาจารย์รูปรุ่นนี้อาจารย์เพียรวิทย์เป็นคนจารนะไม่ใช่หลวงปู่นะครับ ที่เล่นกันมาตรฐานสากลจะเป็นลายมือของอาจารย์เพียรวิทย์นะ จะมีลายมือนะครับจารด้วยหมึกสีดำอย่างนี้นี่ครับแล้วก็จะมีจารด้วยปากกาสีน้ำเงินนะครับ แต่ว่าปากกาสีน้ำเงินเนี่ยจะไม่ใช่ปากกาหมึกซึมแบบนี้นะจะเป็นปากกาลูกลื่นธรรมดานะครับ เอ่อจะออกสีฟ้าๆหน่อยนะครับรอยจานอันนั้นแต่ว่าลายมือประมาณนี้และอีกแบบก็คือรอยปั๊ม นะครับปั๊มยันห้า ปั๊มยันห้าเนี่ยหมึกเขาก็จะเป็นสีม่วงๆหน่อยนะครับด้วยความเก่านะครับเพื่อนๆลองมาดูกระดาษนะกระดาษเวลาส่องไปเนี่ย เขาจะเป็นใยนะครับเป็นใยๆเดี๋ยวลองซูมให้ดูว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ นี่กระดาษเขาก็จะเป็นใหญ่ๆประมาณนี้นะครับดูการซึมของหมึกนะ ดูความเก่านะครับ นี่ ประมาณนี้หนึ่งนิ้วก็จะมี อย่างนี้นะครับมีด้านหน้าแบบเดียวนะแต่ว่าด้านหลังจะมีจานนะครับกับปั๊มนะครับ ส่วน หนึ่งจุดห้า นิ้วนะ เดี๋ยวพูดกัน หนึ่งจุดห้า นิ้วสักนิดนึงนะครับ หนึ่งจุดห้า นิ้วจะมีขนาดใหญ่กว่านี้ ผมว่าใหญ่กว่าเยอะเลยแหละนะครับ ด้านหน้าเนี่ยของ หนึ่งจุดห้า นิ้วเนี่ยจะมีสองแบบก็คือจะมีแบบมีตัวหนังสือ กับแบบไม่มีตัวหนังสือนะครับจะเรียบไปเลยจะเป็น แผ่นเสื่อน้ำมันที่หลวงปู่นั่งไปเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเหมือนเหมือนกันจะมีทั้งแบบจานแบบปั๊มนะครับ แบบที่ผมบอกไปเบื้องต้น หนึ่งจุดห้า มีนะและจุดตรงเนี้ยตรงมือตรงเนี้ย หนึ่งจุดห้า นิ้วก็มีนะครับก็คือผมว่าเขาล้างฟิล์มทีเดียวกันแหละ นะครับ นี่วันนี้ก็ นำรูปหลวงปู่ทิมมาให้ดูก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามกดแชร์กันให้ด้วยด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมสวัสดีครับผม